พระธรรมเทศนาของพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์ สิริจนฺโท วัดบรมนิวาสราชวรวิหาร ท่านเจ้าคุณใหญ่แห่งวงธรรมยุต ท่านเป็นผู้หนึ่งที่มีบทบาทสำคัญ ในการจัดการศึกษาพระศาสนาพุทธในรูปแบบใหม่ ทั้งในฝ่ายสงฆ์และฝ่ายฆราวาส อีกทั้งยังเป็นผู้สอนธรรมะให้แก่พระเถระองค์สำคัญ ในธรรมยุติกนิกายหลายรูป รวมถึงหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์ใหญ่แห่งพระกรรมฐานสายวัดป่า นอกจากนั้นท่านยังได้เป็นพระอุปัชฌาย์ของหลวงปู่แหวนสุจินโน หลวงปู่ตื้ออาจรธรรมโม และอีกหลายท่านอีกด้วย ธรรมะที่ท่านเทศนานี้นั้น แม้จะผ่านมาเป็นเวลาเกือบ100 ปีแล้วก็ตาม แต่ก็มีความละเอียดลึกซึ้ง สมควรที่พวกเรา พุทธศาสนิกชน พึงศึกษาให้เข้าใจ เพื่อน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติให้เจริญในธรรมต่อไป ธรรมเทศนานี้ รวบรวมและเรียบเรียง จัดทำเป็นสื่อธรรมะโดย พระครูสังฆวิสุทธิ์ พระธรรมธโร ครูบาแจ๋ว เจ้าอาวาสวัดป่าวิเวกวัฒนาราม คำชะอี มุกดาหาร ประธานมูลนิธิหลวงปู่จามมหาปุญโญ บรรยายโดยรองข้อมูลคดี ศิลปินแห่งชาติ บทบรรยายและอำนวยการผลิตโดย พันตำรวจเอก Yanaphon Youngyuen ในนามของคณะศิษยานุศิษย์ กลุ่มบุญพระทรงธรรม วัดป่าวิเวกวัฒนาราม เพื่อน้อมบูชากตัญญูกตเวทิตาคุณ เนื่องในวาระครบรอบ 112 ปีชาตกาล ของพระคุณเจ้าหลวงปู่จามมหาปุญโญ พระพุทธคุณบรรยาย บทอรหัง กัณฑ์ที่ 3 ท่านแสดงไว้เมื่อวันที่ 19 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 วันนี้เป็นอัฐมีดิถีที่8ค่ำแห่งปักขคณนา พุทธบริษัทได้มาสันนิบาตประชุมกันเพื่อฟังพระธรรมเทศนา และสมาทานซึ่งอุโบสถศีล และเบญจเวรวิรัตตามสมควรแก่ความสามารถแห่งตนแห่งตน ทั้งได้กระทำปฏิบัติบูชาในพระพุทธเจ้า ทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ การสันนิบาตกันไหว้พระสวดมนต์ ตลอดถึงการสมาทานซึ่งอุโบสถศีลและเบญจเวรวิรัตเป็นบุรพกิจเบื้องต้น ที่เราจะพึงกระทำก่อน ต่อไปนี้จึงตั้งใจฟังพระคุณของพระพุทธเจ้าต่อไป จะได้แสดงพระพุทธคุณไปโดยลำดับ เพราะในพรรษาการเคยแสดงพระพุทธคุณเป็นลำดับมาทุกปี แต่การแสดงนั้น พิสดารกว้างขวางบ้าง แสดงแต่แคบๆโดยย่นย่อบ้าง ให้พุทธบริษัทจึงเข้าใจว่าการฟังเป็นกิจส่วนหนึ่ง ต้องอาศัยความบริบูรณ์ด้วยศรัทธาเป็นเครื่องตักเตือน การฟังพระธรรมเทศนา จงทำความหวังให้เป็นผู้มีสรณะที่พึ่ง อย่าฟังแต่ลอยๆ การที่จะได้เป็นพระโสดา พระสกิทาคาเป็นต้น ก็ต้องอาศัยการสดับตรับฟัง มีการฟังเป็นเหตุเบื้องต้นก่อนที่จะให้ตนได้รู้ได้เห็นธรรม และพึงเข้าใจว่า เรามาฟังพระธรรมเทศนาก็หวังประโยชน์ คือคุณความดี และแสวงหาสรณะที่พึ่งแก่ตน ไม่ได้มาด้วยการบังคับบัญชา แต่ญาติมิตรสหายหรือใครๆ อาศัยศรัทธาเป็นปุเรจาริกเบื้องต้น เป็นผู้พามา การฟังพระธรรมเทศนาเมื่อได้ยินกล่าวถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เช่นนี้ ก็ควรให้รู้จักคุณของท่านว่าเป็นเช่นไร เมื่อรู้จักพระคุณของท่านว่าเป็นเช่นนั้นเช่นนั้นแล้ว จะได้เลื่อนตนของตนเข้าไปถึงคุณของท่าน หรือเลื่อนคุณของท่านเข้ามาสวมที่ตัวของเรา ก็จะรู้สึกว่า คุณของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์มีอยู่ที่ตัวเรา การที่เปล่งอุทานว่า พุทธังธัมมัง สังฆัง สารนังคัจฉามิ ข้าพเจ้าถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ว่าเป็นสรณะที่พึ่ง แต่ไม่รู้จักพระคุณของท่านว่าเป็นเช่นไร ถึงแม้พระคุณของท่านจะมีอยู่ที่ตัวของเราก็ไม่รู้ เมื่อมีอยู่ไม่รู้ก็ดีส่วนหนึ่ง แต่ว่าเมื่อสิ่งใดมีในตน ควรรู้จักว่าสิ่งนั้นดีอย่างนี้ เป็นสรณะที่พึ่งได้อย่างนี้จึงจะชอบ การที่จะรู้ได้อย่างนี้ก็ต้องอาศัยการฟังธรรม เป็นของยากอยู่ เพราะพระธรรมเป็นของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นนักปราชญ์ใหญ่โตในโลก พวกเราไม่ใช่นักปราชญ์ที่จะรู้ง่ายๆนั้นไม่ได้ ต้องยากอยู่เป็นธรรมดา การฟังธรรมต้องอาศัยการตรึกตรองมากๆจึงจะรู้ได้ และความรู้นั้นก็มีหลายชั้นหลายเชิง ยากที่บุคคลจะตรองตามให้เห็นจริงได้ เมื่อตอนพระองค์ได้ตรัสรู้แล้วใหม่ๆ ก็ทรงพระปริวิตกถึงธรรมว่าเป็นของลึกซึ้งคัมภีรภาพมาก การที่จะสั่งสอนก็จะไม่มีประโยชน์ จะป่วยการเปล่า แต่อาศัยพระญาณในพระองค์เป็นผู้รู้อุปนิสัยสามารถของสัตว์ จึงได้ตั้งพระทัยสั่งสอนต่อไป พวกเราทุกวันนี้ไกลกันมาก ศาสนาล่วงมาได้ 2,460 ปีเศษแล้ว หนังสือและแบบแผนต่างๆ ก็ถ่ายเทกันมาโดยลำดับ แม้แต่ความเข้าใจของคนในสมัยโน้นกับคนในสมัยนี้ ก็เข้าใจกันไปคนละทางแยกกันอยู่ การฟังธรรมจักไม่เป็นของยากอย่างไร เพราะเหตุนั้น เมื่อจะฟังพระธรรมเทศนา จงเปิดอารมณ์ให้ดี อารมณ์อื่นๆนั้นจงหยุดกันไว้ที จงตั้งสติอารมณ์ ฟังพระธรรมเทศนาให้เข้าใจ การฟังธรรมอย่าเอาแต่หูฟังอย่างเดียว ให้เอาใจฟังด้วย และให้เข้าใจว่า โอวาทคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่สอนคนอื่น สอนเราคนเดียวเท่านั้น ต้องให้เข้าใจอย่างนี้ เมื่อเราถึงพระก็ต้องให้รู้จักคุณของพระ ให้กำหนดตามพระธรรมเทศนาว่า ท่านแสดงอย่างไร ก็ให้รู้ให้เข้าใจ ต่อไป จักแสดงในพระคุณนามของพระพุทธเจ้า ที่ท่านประกอบให้เป็นพยัญชนะสืบๆกันมาว่า อิติปิโสภควาอรหัง เป็นอาทิ แปลว่าพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เป็นพระอรหังผู้ไกลจากกิเลส แม้ด้วยอาการอย่างนี้ พระพุทธเจ้าเป็นพระอรหังด้วยเหตุไร คำว่าอรหังแปลได้สามอย่าง คือผู้ไกลจากกิเลสอย่างหนึ่ง ตามโวหารของโบราณจารย์แปลว่า ผู้หักเสียแห่งกงกรรมแห่งสงสารจักรอย่างหนึ่ง และแปลว่า ผู้ควรซึ่งทักขิณาทานอย่างหนึ่ง ในพระคุณบทอรหังนี้ มีเนื้อความพิสดารกว้างขวางมาก แต่อรหังบทเดียวก็จักพรรณนาไม่รู้จักสิ้นสุดได้จนตาย แม้พระพุทธเจ้าจักมีพระชนมายุตั้งกัปหนึ่งแล้ว พันนาคุณของพระพุทธเจ้าด้วยกันก็จักตายเปล่า จักไม่รู้จักหมดจักสิ้นได้ เหตุนั้นในที่นี้ จักแสดงแต่โดยย่อ ต้องการแต่ที่เป็นข้อปฏิบัติในพระคุณบทอรหังนี้ ที่จะถือเอาเนื้อความได้ก็คือ เป็นผู้จากกิเลส กิเลสคือความเศร้าหมองใจ ถ้าจะพูดแต่เพียงว่าความเศร้าหมองเท่านั้น ดูเนื้อความอ่อนมาก เช่น วัตถุสิ่งของมัวหมอง ก็อาจชำระขัดสีได้โดยง่าย แต่กิเลสมัวหมองนั้นมัวหมองใหญ่ไม่ใช่มัวหมองเล็กน้อย กิเลสเครื่องมัวหมองในที่นี้ก็คือ โลภะโทสะโมหะนี้เป็นกิเลสธรรม เครื่องหมายแห่งกิเลสเป็นเครื่องมัวหมองจริงๆมัวหมองถึงกับทำให้เราตายได้ทีเดียวไม่ใช่ของเล็กน้อย กิเลสเป็นนามธรรมชนิดหนึ่ง โลภโกรธหลงเป็นปู่ย่าตาทวดของกิเลส เหลือนั้นเป็นลูกเป็นหลานเป็นบริวารของสัญญานามธรรมส่วนหนึ่ง เมื่อมาสวมเข้าที่ตัวของบุคคลจึงจะรู้ ถ้าอยู่แต่ลอยๆไม่แปลกประหลาดและไม่มีพิษสงอะไร โลภะ ความโลภ เมื่อมาสวมเข้าที่ตัวบุคคลแล้ว ทำให้เกิดเป็นอาการต่างๆขึ้น คือ ทำให้อยากได้อยากดีอยากมั่งอยากมีเป็นต้น ความโกรธ เมื่อเกิดขึ้นที่ใจแล้ว ทำให้ที่ใจไม่สบาย มีอาการพลุ่งพล่านไปโดยประการต่างๆเมื่อห้ามไว้ที่ใจไม่ฟังก็ไหลออกมาทางปาก เปล่งเสียงแปรดแปรดทีเดียว เมื่อไหลออกมาทางกายทำให้ทุบตีตบต่อยทำหน้าเป็นยักษ์เป็นมารหน้าแดงหน้าเขียวไปต่างๆความหลงก็เป็นกิเลสอย่างสำคัญ คือทำให้หลงรักหลงชังหลงสมมุติบัญญัติหลงโน้นหลงนี้เรื่อยเฉื่อยไป สิ่งของที่เราเคยรักใคร่มาแต่เดิม ก็หลงเกลียดหลงชัง สิ่งที่เราเคยเกลียดชังก็หลงรักหลงใคร่ ถ้ากิเลสเหล่านี้ครอบงำใครเข้าแล้วทำให้เกิดโทษใหญ่ แต่ถ้ามีสติมากโลภโกรธหลงก็น้อย ถ้าสติมีน้อยโลภโกรธหลงก็มาก พระพุทธเจ้าพระองค์ละกิเลสเหล่านี้ได้แล้ว จึงเป็นผู้ไกลจากโลภโกรธหลง พระองค์จึงเป็นผู้ไม่มีความหวั่นไหว ที่พระองค์ไกลจากโลภโกรธหลงก็คือ ตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่น ลิ้นลิ้มรส กายถูกต้อง โผฏฐัพพะ ใจได้รับธรรมารมณ์ จะเป็นอย่างดีอย่างชั่วเช่นไร เช่นไรก็ตาม ก็ไม่มีความสะดุ้งหวั่นไหว ไม่มีความยินดียินร้าย เป็นชรังคุเบขาญาณ แม้พระองค์จะถูกต้องโลกธรรมทั้ง8ประการ ก็ไม่มีความหวั่นไหว พระหฤทัยหนักแน่นดังแผ่นดิน แต่คำว่าไม่หวั่นไหวนั้น ต้องให้เข้าใจว่า ไม่ใช่ไม่หวั่นไหวอย่างดื้อๆ ที่พระองค์ไม่หวั่นไหวนั้นคือลาภยศสรรเสริญสุขความเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์ พระองค์มีเต็มที่แล้วทุกอย่างเต็มที่อย่างพอดี ใครจะเอามาเติมอีกก็ไม่หวั่นไหว ถ้ายังบกพร่องอยู่ไม่เต็มไม่พอก็ต้องหวั่นไหว ถ้าสิ่งใดยังไม่พอสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ ถ้าสิ่งใดพอแล้วสิ่งนั้นก็เป็นสุข พระพุทธเจ้าท่านมีเต็มบริบูรณ์เพียงพอทุกอย่าง พระองค์จึงเป็นสุข ไม่มีความหวั่นไหว เมื่อเช่นนั้น โลภโกรธหลงจะเกิดขึ้น ทำให้พระองค์ยินดียินร้ายไม่ได้ เพราะพระองค์เป็นผู้ไกลจากกิเลสเสียแล้ว ที่พระองค์ไกลกิเลสนั้น พระองค์ไม่ได้หนีไปไหน กิเลสก็ยังอยู่บริบูรณ์ ตาหูจมูกลิ้นกายใจของพระองค์ก็ยังอยู่ แต่ว่าใจของพระองค์เป็นพระ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ จึงกลายเป็นเครื่องสักการะบูชาแต่ละอย่างแต่ละอย่าง ถ้าใจเป็นมาร รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ก็กลายเป็นศาสตราวุธของพระยามาร คอยประหัตประหารบุคคลผู้นั้น ถ้าใจเราเป็นพระแล้วก็สบาย แต่ให้พึงเข้าใจว่า พระไม่หนีไปไหน กิเลสก็ไม่หนีไปไหน ก็เป็นพิษเป็นสง เกิดความรักความชังขึ้น ก็เพราะความไม่รู้ ความไม่รู้ปรุงวิถีจิต ให้วิ่งออกไปหนหนึ่งกลับเข้ามาหนหนึ่ง แล้วออกไปแล้วกลับอีกหลายขณะก็ไม่รู้ ว่าจะรู้จักว่าใจอยู่หรือใจไป รู้จักดีรู้จักชั่ว ใจไปเสียได้หลายครั้งหลายคราแล้ว ส่วนใจของพระนั้น เป็นชรังคุเบขาปิดประตูเสียหมดทุกด้าน เมื่อกระทบรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่แปลกประหลาดอะไร ผู้ที่มีใจไม่อยู่กับตัว พระท่านกล่าวว่าเป็นโมฆะปุริโส เป็นบุรุษเปล่า คือเปล่าจากหัวใจ ใจไม่มีในตัว ใจไปอยู่เสียภายนอกตัว ไปอยู่กับคนโน้นบ้าง คนนี้บ้าง สุดแท้แต่ชอบสิ่งใด ใจก็ไปสู่สิ่งนั้น เดี๋ยวไปโน่น เดี๋ยวไปนี้ ไม่มีเวลาหยุดหย่อน คนส่งใจไปเช่นนี้ เมื่ออารมณ์อะไรมากระทบ ก็เกิดความโลภโกรธหลงขึ้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้ตั้งอยู่ในชรังคุเบกขา แม้โลกธรรมมากระทบก็ไม่หวั่นไหว อายตนะภายในและอายตนะภายนอกกระทบกัน ก็ไม่มีความหวั่นไหว จึงได้ชื่อว่าเป็นผู้ไกลจากกิเลส เป็นพระอรหัง เราทั้งหลายควรให้เข้าใจว่าการไกลจากกิเลสเป็นอย่างนี้ แล้วฝึกหัดตนให้ประพฤติปฏิบัติตาม เมื่อย่นลงก็คือพระองค์ให้ไกลกิเลสอย่างหยาบ ด้วยการรักษาศีล กิเลสอย่างหยาบทางกายคือการฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พระองค์ให้ไกลด้วยการศึกษาศีลห้า ถ้าเป็นศีลละเอียดคือศีลแปด หรือกรรมบท10ก็ละวจีทุจริตได้ คือการพูดปด พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดโปรยเสียซึ่งประโยชน์ก็ไม่มี การพูดตลกเฮฮาก็ไม่มี ได้ชื่อว่าไกลจากกิเลสด้วยทางวาจา ผู้ไกลจากกิเลสอย่างกลาง ก็คือละนิวรณ์ห้าประการ คือกามฉันทะก็คือโลภะ พยาบาทก็คือโทสะ ถีนมิทธะ อุทธัจจกุกกุจจะ วิจิกิจฉา ก็คือตัวโมหะ มีสมาธิเป็นเครื่องกำจัด กิเลสประเภทนี้กำจัดได้ด้วยการทำสมาธิ จะไกลกิเลสอย่างละเอียดได้ด้วยปัญญา คือความรู้แจ่มแจ้ง รู้เท่าต่อสังขารตามความเป็นจริงอย่างไร เป็นเครื่องขจัดอุปธิกิเลสที่ดองอยู่ในสันดาน ฝังแน่นอยู่ในใจ คือโลภโกรธหลงนี้เอง แต่เป็นอย่างละเอียดได้ด้วยอาการอย่างนี้ แม้นัยยะแห่งรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ก็อย่างเดียวกัน บุคคลผู้จะถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ต้องถึงอย่างนี้ คือถึงด้วยตนนี้เอง ถ้าบุคคลผู้ยังมีกิเลสอย่างหยาบ ท่านให้ไกลกิเลสด้วยการรักษาศีลห้าศีลแปด ถ้ามีกิเลสอย่างกลางให้เจริญสมาธิก็จักระงับได้ ถ้าเรารู้ว่ากิเลสานุสัยยังมีอยู่ ก็ให้เจริญปัญญา ก็อาจไกลจากกิเลสได้ ต่อแต่นั้นตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรา ก็จักเป็นกลางไม่มีอาการหวั่นไหว หรือเมื่อลาภยศเป็นต้นมีมา เราก็จักไม่มีความยินดียินร้าย ได้ชื่อว่าเราได้ตามเสด็จสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเป็นสรณะที่พึ่งของเราอย่างสำคัญ เมื่อภาวนาพระพุทธคุณบทว่าอรหัง ก็ให้พึงเข้าใจอย่างนี้แล้วประพฤติปฏิบัติตาม ให้เป็นผู้ถึงพระได้จริงๆด้วยความสามารถของตนของตนด้วยประการละชนี้ สื่อธรรมะพระธรรมเทศนาของ พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์สิริจนฺโทนี้ อนุโมทนาร่วมบุญการผลิต เพื่อน้อมบูชาคุณ พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์สิริจนฺโท หลวงปู่มั่นภูริทัตโต และหลวงปู่จามมหาปุญโญ โดย คุณพ่ออวยชัยกล้าหาญ ขออุทิศบุญกุศลนี้แด่บิดามารดาครูบาอาจารย์พระอุปัชฌาย์ปู่ย่าตายายบุตรธิดาคู่บารมีญาติพี่น้องมิตรสหายบริวารทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรศัตรูคู่อาฆาตทุกภพทุกชาติ และเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูล สื่อธรรมะนี้สงวนลิขสิทธิ์ให้แจกเพื่อเป็นธรรมทาน ห้ามทำเพื่อการค้า